ข้าวถูกแต่ว่าปุ๋ยยากลับแพง เราอยู่ในยุคที่เราทำนาแล้วเรากำหนดราคาข้าวไม่ได้ อย่างนี้เราแย่นะคะทุกคน ข้าวราคาไม่นิ่งเลย ราคาแบบร่วงสุดๆเลยนะคะ ปีนี้ แต่ปุ๋ยยากับราคาสูงลิ่ว ทางเดียวที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ จะรอดก็คือ เราต้องหาตัวช่วยดีๆ มาลดต้นทุนนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ลดต้นทุน ตายอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน เพราะเราไม่เหลือ เราเหนื่อยฟรี เราทำนาทั้งทีเราก็อยากเหลือกำไรใช่ไหมคะ น้อยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ นั่นก็คือผงดำโนอาตัวนี้เลยนะคะ ผงดำโนอาช่วยในเรื่องอะไรบ้าง แล้วทำไมเกษตรกรหลายๆคนถึง ชอบแล้วก็ติดใจกลับมาซื้อซ้ำนะคะ หนึ่งก็คือช่วยให้แตกรากแตกกอรากยาวหากินเก่งนะคะ เขียวต้นสมบูรณ์ต้นอวบนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ประหยัดปุ๋ยได้นะคะ ก็คือแบบว่าถูกราคาถูกมากๆนะคะหนึ่งซองราคาสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนสามถึงห้าวันเห็นผลแล้วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคนน้อยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ผงดำโนอาดูนะคะเอ่อใช้ผงดำโนอาแล้วต้องใส่ปุ๋ยไหมต้องใส่นะคะ ทุกคนแต่ว่าเราสังเกตอาการพืชเอานะคะ ถ้าสมมุติว่ามันยังเขียวงามสมบูรณ์อยู่ เราก็ประหยัดปุ๋ยลงมาได้นะคะผงดำโนอาใช้ได้กับอะไรบ้างนะคะ ใช้ได้กับข้าวอ้อยข้าวโพดนะคะ มันสำปะหลังหัวผักกาดหัวไชเท้า แครอทนะคะ ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้อยอยากให้ทุกคนเปิดใจลองสักครั้งนึงผงดำโนอา กาแฟยังแพงกว่าเลยนะคะ ทุกคนหนึ่งซองราคาสิบห้าบาทสิบซองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ห้าสิบซองแถมฟรีให้อีกสิบซองราคาห้าร้อยบาทนะคะหกสิบซองห้าร้อยบาท หนึ่งร้อยซอง แถมฟรีให้อีกสิบซองนะคะ ราคาแปดร้อยบาทจะจัดส่งฟรีตั้งแต่สิบซองขึ้นไปนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่แบบว่าข้าวแต่งตัวข้าวเอ่อท้องเนี่ยน้อยแนะนำเป็นตัวอะมิโนนาโนนะคะ ใช้คู่กันกับผงดำโนอานะคะ อย่างน้อยๆก็ประหยัดต้นทุนให้ทุกคนได้นะคะ เม็ดข้าวของท่านจะเม็ดเต่งเม็ดสวยเม็ดใสเม็ดฉ่ำนะคะ ลูกดกน้ำหนักดีต้องอะมิโนนาโนนะคะ ใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้ประหยัดมากๆอยากให้ทุกคนลองนะคะ ถามว่าเอ่อตัวผงดำโนอาตัวเดียวกับผงนาโนที่น้อยขายอยู่ไหมน้อยจะบอกว่าไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันทำมาจากคนละอย่างเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับหลายๆคนที่แบบอยากลองแค่ผงดำ เกิดว่าอ่าลองตัวนี้แล้วอุ๊ยผงดำยังดีเลยอะแล้วผงนาโนจะขนาดไหน ถามน้อยได้นะคะ เอ่อ ตัวน้อยเองเนี่ยน้อยก็มีโอกาสได้ใช้ผงดำโนอานะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่า มันใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ปรากฏว่าเขียวดีค่ะทุกคน แต่เราทำข้าวครั้งนึง เราทำนาครั้งนึงก็คือตัวน้อยที่เป็นคนขายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนผงรุ่งโรจน์นาโนผงดำโนอาเนี่ย ตัวน้อยน้อยยอมรับเลยนะคะ ว่าน้อยใส่หมดทุกตัว เพราะว่าน้อยต้องการที่จะประหยัดต้นทุน ปุ๋ยนะคะ ก็คือแบบอย่างแปลงเนี้ยพื้นเนี้ยทั้งหมดเนี่ย เอ่อ ยี่สิบสี่ไร่ใส่ปุ๋ยไปทั้งหมด สิบแปด ลูกเลยนะคะ คือประหยัดไปทั้งหมด หก ลูก เซตนี้ เซตนี้ แล้วก็ เอ่อ ผงซูเปอร์นาโนนะคะ แต่ว่าหลายๆคน อยากจะลองแค่ผงดำโนอาก่อนก็ได้ค่ะ ตัวนี้น้อยการันตีนะคะ น้อย